เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเลียงครับเรื่องราวของ ภาคีเครือข่ายร่วมกับกรมอนามัยนะครับเตรียมที่จะเปิดตัวสถานประกอบการสาวไทยแก้มแดงต้นแบบเจ็ดสิบเจ็ดแห่ง ทั่วประเทศนะครับที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณกุลธิดารักกลัดนักโภชนาการปฏิบัติสำนักโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าเลียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์สีชมพูจากธนาคารออมสินเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการ ด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส หรือจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการส่งจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้ช่องทางหนึ่งเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามจะตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมขับเคลื่อนสินเชื่อซอฟท์โลนธปท.หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อการปรับตัวนะครับโดยธนาคารได้กำหนดวงเงินสินเชื่อเอาไว้ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับส่วนการคิดอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบสองปีแรกเป็นแบบคงที่อยู่ที่ร้อยละ สองจุดศูนย์ศูนย์ ต่อปีนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมขับเคลื่อนสินเชื่อซอฟท์โลนธปท.หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อการปรับตัวนะครับโดยกำหนดวงเงินสินเชื่อเอาไว้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่ช่วงสองปีแรกจะอยู่ที่ ร้อยละ สองจุดศูนย์ศูนย์ ต่อปีนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีด้วยกัน นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อซอฟท์โลนธปท.หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อการปรับตัวเนี่ยนะครับธนาคารออมสินได้เข้าร่วมในโครงการดังกล่าวโดยกำหนดวงเงินสินเชื่อเอาไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทคำถามคือมีระยะเวลาการชำระคืนนานเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อย สำหรับเจ้าของธุรกิจที่ต้องการจะขยายร้านหรือว่าขยายธุรกิจต้องการจะเพิ่มยอดขายหรือว่าอยากจะได้สินเชื่อไปใช้เพื่อการต่อยอดทางธุรกิจก็ได้นะครับ ธนาคารออมสินมีข้อเสนอพิเศษครับเช่น อัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบพิเศษระยะเวลานานหกเดือนด้วยกันวงเงินสินเชื่อจะอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับส่วนระยะเวลาการชำระคืนมีระยะเวลานานสิบปีและก็ที่พิเศษสุดคือมีช่วงปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานหกเดือนอีกด้วยนะครับสนใจก็สมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ส่วนการจัดทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Call Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือจะเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมและก็ supply chain ของโรงแรมร้านอาหารและกลุ่มผู้ประกอบการที่มีเอกลักษณ์หรือว่ามีอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ขอเชิญชวนนะครับใช้บริการสินเชื่อ Soft Loan Reopen เพื่อที่จะได้นำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้ในการปรับปรุงซ่อมแซมสถานประกอบการหรือว่าการจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ตลอดจนใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อที่จะได้กลับมาเปิดกิจการได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยผู้ขอสินเชื่อจะต้องมีคุณสมบัติก็คือเป็นผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดาแต่ถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลจะต้องมีบุคคลสัญชาติไทยถือหุ้นอยู่ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบของทุนจดทะเบียนนะครับ วงเงินสินเชื่อจำนวนห้าล้านบาทครับมีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีด้วยกัน ผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้นะครับโดยถ้าจะใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันก็ได้หรือว่าจะใช้บสย.ค้ำประกันก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยถ้าเกิดใช้อย่างใดอย่างหนึ่งในการค้ำประกันจะได้วงเงินสินเชื่อเต็มวงเงินนะครับหรือว่าจะเลือกใช้ทั้งหลักทรัพย์และบสย.ร่วมค้ำประกันก็ได้เช่นกันนะครับอัตราดอกเบี้ย จะเป็นแบบคงที่ในช่วงสองปีแรกอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีหลังจากนั้นปีที่สามถึงปีที่สิบจะคิดอัตราดอกเบี้ยตามประเภทของหลักทรัพย์ที่ใช้ค้ำประกันนะครับ นอกจากนี้ครับ ยังมีสิทธิพิเศษคือช่วงระยะเวลาการปลอดชำระเงินต้น มีระยะเวลานานสองปีซึ่งผู้ที่สนใจสามารถรับข้อเสนอและก็เงื่อนไขพิเศษได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้หมดเขตวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เท่านั้นนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับ ช่วงเล่าเรียงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของสถานประกอบการสาวไทยแก้มแดงคืออะไรนะครับพูดคุยกับ คุณกุลธิดารักกลัดนักโภชนาการปฏิบัติการสำนักโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกุลธิดาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์นะคะ
ครับ
และคุณผู้ชมผู้ฟังทางบ้านค่ะ
แม่ ครับ ฟังชื่อก็น่าสนใจเลยนะฮะสาวไทยแก้มแดงที่มาที่ไปนี่เป็นยังไงครับโครงการนี้
ค่ะ ตัวโครงการสาวไทยแก้มแดงนะคะก็อย่างที่กรมอนามัยได้พยายามผลักดันนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่งเสริมเนี่ย เพราะว่าเนื่องจากปัญหาภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กนะคะ
ฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาทุพโภชนาการแบบหนึ่งที่ว่ามีการขาดสารอาหารในกลุ่มไมโครนิวเทรียนต์นะคะซึ่งก็คือธาตุเหล็กและโฟเลต
ครับ
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เกิดที่มาว่าในเมื่อมีสถานการณ์ภาวะโลหิตจางในหญิงวัยเจริญพันธุ์จำนวนมากเนี่ย
ครับ
ก็เลยอยากที่จะสร้างความตระหนักนะคะ ในเรื่องของผลกระทบภาวะโลหิตจางในหญิงวัยเจริญพันธุ์รวมถึงวิธีการลดความเสี่ยงของภาวะโลหิตจาง
อืม
แล้วก็ส่งให้ความรู้เกี่ยวกับการบริโภคอาหารที่มีธาตุเหล็กและโฟเลตสูงค่ะ
ฮะ ครับเชิญต่อเลยฮะเชิญต่อเลยฮะ
ค่ะ ซึ่งในส่วนที่เป็นสถานการณ์นะคะ โดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ได้พัฒนาระบบเฝ้าระวังภาวะโลหิตจางในหญิงวัยเจริญพันธุ์ขึ้นมานะคะ เป็นข้อมูลจาก Health Data Center ของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็พบว่าหญิงวัยเจริญพันธุ์ที่อยู่ในช่วงอายุ สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปี ที่ได้รับการคัดกรองภาวะโลหิตจางขณะที่ไม่ได้ตั้งครรภ์เนี่ย พบมีคนซีดถึงร้อยละ สามสิบเจ็ด อ่า มันก็เลยดูว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็โครงการเนี่ยก็ได้มีการพยายามส่งเสริมเนาะในเรื่องของการบริโภคอาหารอะไรก็แล้วต่างๆ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะยังเป็นแกลบอยู่ ยังไปไม่ถึงจุดที่แบบว่าหญิงทั้งประเทศไม่ซีดเลยเนี่ย อันนี้ยังไม่มีเนาะยัง
อืม
ยัง ยังเป็นมาตรการที่ยังก็ต้องทำต่อเนื่องอยู่ค่ะ ทีนี้เราก็เลยได้มาจับ เอ่อ เล็งเห็นจับกลุ่มว่าในกลุ่มที่ setting เป็นสถานประกอบการนะคะ
ครับ
ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น setting ที่เป็นแหล่งรวมของสาวๆ หญิงวัยเจริญพันธุ์ หญิงวัยทำงานนะคะ
ครับ
ถ้าเราสื่อสารไปในกลุ่มสถานประกอบการได้ ก็จะสามารถสื่อสารลงไปถึงจำนวนประชาชนในกลุ่มเหล่านี้ได้อย่างตรงจุด
อืม
แล้วก็ได้จำนวนเยอะ
ตรงกลุ่มเลย อ๋อฮะฮะ
ใช่ ค่ะ
ฮะก็เลยเป็นที่มาที่ไปตรงนี้ทีนี้ว่าวิธีการจะทำยังไงฮะคุณกุศยาฮะ
วิธีการนะคะ ในเรื่องของเอ่อสาวไทยแก้มแดงนะคะ เราได้มีการขับเคลื่อนผ่าน ภาคีเครือข่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะ อย่างเช่น เอ่อ หน่วยงานหลักเลยที่เรามีการหารือร่วมกันนะคะ ก็คือสปสช
ครับ
อย่างก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้มีกลไกในการให้บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค
อืม
สำหรับให้ประชาชนคนไทยทุกสิทธิ์ทุกสิทธิ์การรักษาทุกสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ
ครับ
ตรงนี้เราก็เลยพยายามผนวกคุยนะในเรื่องหารือกันว่าอาจจะทำยังไงให้หญิงวัยเจริญพันธุ์เนี่ยได้รับตัวเขาเรียก supplement เสริมเนาะในเรื่องของการเอ่อ ป้องกันภาวะโลหิตจางนอกจากเรื่องอาหารแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีเรื่องตัวยายาเม็ดเสริมแล้วก็เอาพวกยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กและโฟลิกเนี่ยผลักดันเข้าไปในชุดสิทธิประโยชน์
ครับ
ตรงนี้สาวๆที่เป็นกลุ่มวัยหญิงวัยเจริญพันธุ์สามารถไปรับบริการเนี่ยได้ฟรี
อืม อ๋อฮะฮะ
เนาะอ่าแล้วก็นอกนั้นจะมีหน่วยงานที่เป็นของรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานตรงนี้เนี่ยเราก็หารือร่วมกันนะคะเพื่อที่จะสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้างลูกจ้างสถานประกอบกิจการเพื่อที่จะให้เขารับนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเข้าไปด้วย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จะมีในหน่วยงานสสสค่ะสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ร่วมขับเคลื่อนสู่ประชาชนให้ให้โครงการนี้เป็นที่รู้จักน้องสาวไทยแก้มแดงนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีองค์การเภสัชกรรมอันนี้ก็คือมีให้ความร่วมมือในเรื่องของการผลิตยานะคะไม่ว่าจะเป็นยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กและกรดโฟลิกแบบเม็ดเดี่ยวหรือแยกเม็ดนะคะตรงนี้เขาก็จะสามารถผลิตให้ได้อย่างเพียงพอตามความต้องการ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของหน่วยบริการก็จะเป็นสถานสถานพยาบาลต่างๆที่ที่เป็นของรัฐแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับสปสช.ตรงนี้ก็จะมีหน้าที่ให้บริการแก่ประชาชนได้นะคะ
ครับ
แล้วก็อีก setting นึงสุดท้ายก็คือกลุ่มเป้าหมายเราที่เราอยากจะ ลงไปจับลงไปขอความร่วมมือเชิญชวนมาเข้าร่วมโครงการกันก็คือสถานประกอบการทั่วประเทศ
ครับ
นะคะถ้าตรงนี้ก็คือได้รับความสมัครใจเขาก็จะเข้ามา ร่วมกันกับโครงการ แล้วก็โดยผ่านกิจกรรม
อืม
ของเราง่ายๆค่ะสี่ข้อ
ฮะ
ตัวที่เป็นเกณฑ์การคัดเลือกค่ะ
ครับ
ในเรื่องของเกณฑ์การคัดเลือกค่ะแล้วก็ สี่ข้อง่ายๆแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปอ่าไม่ยากแต่ไม่ง่ายเกินไปนะคะ อ่าก็จะมีเรื่อง
ยังไงฮะ
เรื่องของข้อแรกเลยจะต้องมีนโยบายนะคะว่านโยบายในการส่งเสริมหรือป้องกันภาวะโลหิตจางหรือว่าเป็นอ่าส่งเสริมสุขภาพภาพรวมก็ได้
ครับ อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยถ้าว่าผู้บริหารของสถานประกอบการเล็งเห็นความสำคัญอ่ะหัวหน้างานเอาด้วยผู้บริหาร
ครับ
เห็นความสำคัญที่จะลงทุนตรงนี้เนาะว่ามีนโยบายส่งเสริมสุขภาพ เขาเห็นความสำคัญแล้วอ่ะก็น่าจะ หัวนำได้ที่เหลือ
ก็ง่ายหน่อย
ไม่ยากละใช่ค่ะเกณฑ์ข้อที่สองก็คือมีกิจกรรม
อืม
เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในด้านอาหารและโภชนาการหรือว่ามีการจัดกิจกรรมอย่างเช่นอ่าถ้ามีโรงอาหาร
ครับ
ก็ขอให้มีเมนูชูสุขภาพ
อืม
หรือว่าเวลานั่งประชุมกันก็ขอให้มี healthy break อ่าอย่างเงี้ยก็คือเสิร์ฟเป็นผักผลไม้แทนเบเกอรี่หรือว่าแทนน้ำหวานนี่ค่ะเพราะว่าการเสิร์ฟด้วยผลไม้อะไรก็เป็นแหล่งอาหารที่มีโฟเลตสูง
อืม ฮะ โอ้ครับครับครับ
นะคะ ใช่เกณฑ์ข้อที่สามค่ะก็จะเป็นในเรื่องของ หญิงวัยเจริญพันธุ์ในสถานประกอบการเนี่ยได้รับตัว ยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กและกรดโฟลิกนะคะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานสถานประกอบการอาจจะสนับสนุนเองหรือให้หญิงวัยเจริญพันธุ์ไปรับ ไปรับได้เองตามสิทธิ์ของเราอยู่แล้วแหละที่ว่า
ครับ
ผู้หญิงทุกคนสามารถมีสิทธิ์ไปรับได้ตามสถานบริการของรัฐ อ่าอันนี้ข้อสามแล้วก็ข้อสี่ค่ะการจะเป็นต้นแบบได้แน่นอนจะต้องมีการวัดผลได้
อืม
ก็คือมีการเปรียบเทียบผลตรวจสุขภาพนะคะ
ฮะ
ตัวผลเลือดนะจะเป็นฮีโมโกลบินหรือฮีมาโตคริตก็ได้แต่ว่าใช้เป็นแบบผลตรวจสุขภาพประจำปีของเขาอยู่แล้วนี่แหละแล้วก็เอามาวัดผล
อ๋อ
อ่าตรงนี้ไม่ได้ว่าจะต้องมาเจาะเลือดเพิ่มหรืออะไรถ้าจะเข้าโครงการ
ไม่มีรายจ่ายเพิ่มเลย
อ่าไม่ได้ใช่เป็นอะไรที่เขาทำอยู่แล้วถ้าเพียงแค่ว่าทำตามได้สี่ข้อก็จะถือว่าสามารถเป็นสาวไทยแก้มแดงต้นแบบได้
<laughs> ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับน่าสนใจนะฮะทีนี้ว่าคนคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสถานประกอบการเนี่ยคุณคุณธิดามีคำแนะนำไหมฮะ
อ่าถ้าว่าไม่ได้อยู่ในสถานประกอบการก็คือเขาจะมีสิทธิการรักษาเป็นไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรทองอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เป็นสิทธิตามหลักประกันสุขภาพของตัวเองอยู่แล้ว มีแค่มีเลขประชาชนสิบสามหลัก
ครับ
ก็คือสามารถรับบริการได้เลยไม่ว่าแต่ว่าเพียงแค่ว่าตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นสิทธิประกันสังคมที่รักษาประจำอยู่โรงพยาบาลเอกชนอะไรแบบนี้
อ๋อ ฮะ
อาจจะยังไปรับยาที่โรงพยาบาลเอกชนไม่ได้เนาะแต่ว่าอนาคตสปสช.ได้ดำเนินการร่วมกับกรมบัญชีกลางแล้วก็สำนักงานหลักประกันสังคมละเพื่อที่จะพยายามอำนวยความสะดวกในไปถึงโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนได้
อืม ครับ เอกชนอืมแค่รับยาใช่ไหมฮะอืม
ใช่แต่ว่าณตอนนี้ ใช่ค่ะรับยาแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าว่าทุกคนที่เป็นอายุสิบสามถึงสี่สิบห้าปี
ครับ
ที่เป็นหญิงไทยวัยเจริญพันธุ์เนี่ยสามารถเข้ารับขอยาเม็ดตรงนี้ได้ที่สถานบริการของรัฐ
อืม
ได้เลย
ได้เลยอืม
ผล ค่ะ
ครับลองดูกันแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะสั้นๆเชิญฮะ
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะไม่ว่าจะเป็นสาวๆวัยเจริญพันธุ์นะคะก็ให้ไปรับสิทธิ์ได้นะคะให้รู้อย่างน้อยก็รู้ว่าเรามีสิทธิ์เนาะที่จะได้รับบริการตรงนี้สำหรับ สถานประกอบการค่ะก็เชิญชวนเข้าร่วมโครงการได้นะคะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่กรมอนามัยก็อยากจะส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดีค่ะ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับคุณกุลธิดาครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกุลธิดารักกลัดนะครับ นักโภชนาการปฏิบัติการสำนักโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขคุณผู้ฟังครับก็น่าสนใจนะครับโครงการนี้สาวไทยแก้มแดงน่ารักทีเดียว เอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้เข้าร่วมขับเคลื่อนสินเชื่อ ซอฟท์โลน ธปท.หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อการปรับตัวนะครับโดยธนาคารได้กำหนดวงเงินสินเชื่อเอาไว้ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับ ซึ่งการคิดดอกเบี้ยนั้นจะเป็นแบบคงที่ในช่วงสองปีแรกอยู่ที่ร้อยละ สองจุดศูนย์ศูนย์ ต่อปี คำถามคือ สินเชื่อซอฟท์โลนธปท.เพื่อการปรับตัวเนี่ยนะครับ มีระยะเวลาการชำระคืนนานเท่าไหร่คำตอบคือสิบปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ